วิธีใช้งาน TP Pocket หรือ Token Pocket Wallet ขั้นตอนแรกครับเราก็เข้าไปที่ App Store หรือ Play Store กดเข้าไปเลย แล้วหลังจากนั้นเราก็พิมพ์หานะครับคำว่า TP Pocket หรือ TPwallet หรือท่านจะพิมพ์หาคำว่า Token Pocket Wallet ก็ได้ นี่แบบนี้นะครับ รูปร่างหน้าตาของแอปแบบนี้ กดติดตั้งได้เลยครับ กดติดตั้ง หลังจากทำการติดตั้งแล้วเราก็กดเปิดได้เลยครับ กดเปิดปุ๊บเข้าไป เราก็จะเจอหน้านี้นะครับ ถ้าเกิดเราจะนำเข้ากระเป๋า เราก็กดตรงที่ นี่ครับ ฉันมีกระเป๋าอยู่แล้วนะครับ ก็กดเข้าไปเลยครับ เมื่อหลังจากกดเข้าไปเสร็จแล้ว ในกรณีนี้ผมจะนำเข้ากระเป๋าของ GPTCoin นะครับ ซึ่งอยู่ในเชนของ Binance Smart Chain อันนี้ครับ ก็กดเข้าไปเลย เราก็จะใช้นะคีย์ส่วนตัวตรงนี้ หรือจะเป็นการนำเข้า 12 วลี เราก็กดเข้าตรงนี้ครับ แต่ในกรณีผมจะนำเข้าคีย์ส่วนตัวนะครับ เพราะว่ามันง่ายดีมัน Copy แล้วก็คัดลอกมาได้เลย ก็กดเข้าไปเลยครับ ให้เราไปนะครับที่กระเป๋าที่เราต้องการที่จะสำรองข้อมูลในกรณีนี้ผมสำรองข้อมูลของกระเป๋า GPTCoin ถ้าเกิดในกรณีที่กระเป๋ายังไม่หายอยู่ในเครื่องของท่านเข้าไปที่ ฟันเฟืองเครื่องหมายฟันเฟืองกดเข้าไป และก็เข้าไปตรงที่ ตัวนี้ครับ และเข้าไปตรงที่คีย์นะครับ เราต้องการที่จะไปเอาคีย์ ตัวนี้ครับ ก็กดเข้าไปเลยครับ หลังจากนั้นก็ใส่รหัสนะแคปหน้าจอก็ได้ แต่แนะนำให้คัดลอกดีกว่านะครับ ถ้าเกิดอยู่คนละเครื่องกันก็ แคปหน้าจอนะครับ คัดลอกตรงนี้ครับ ไปที่ TP Pocket เราก็นำที่คัดลอกมาวางครับ ก็สร้างชื่อครับ ผมก็สร้างเป็นกระเป๋าที่ 1 ของ GPT เนื่องจากผมมีทั้งหมด 6 กระเป๋านะครับ ข้อดีของตัว TP Pocket ขายกระเป๋าในแอปเดียวกันได้ เพราะ GPT เนี่ยเราต้องโหลดแต่ละแอปแต่ละแอป แล้วเราต้องเสียเงินนะครับ เพื่อที่จะไปซื้อตัวแอป Cloning มาอีกนะครับ แต่นี้เราไม่ต้องเสียเงิน ซื้อแอป Cloning นะครับ เราก็สามารถที่จะมานำเข้ากระเป๋าหลายกระเป๋า ด้วยกันอยู่ในแอปเดียวได้เลยนะครับ เมื่อเราตั้งชื่อเสร็จแล้วเราก็สร้างรหัสผ่าน แนะนำว่าให้เป็นรหัสเดียวกันก็ได้ครับ เพื่อง่ายแก่การจดจำนะครับ รหัสผ่านก็จะเป็นภาษาอังกฤษตัวใหญ่นะครับ แล้วก็ ตัวเลขนะครับ โอเค เมื่อเรากดเสร็จแล้วนะครับ ให้เราติ๊กถูกตรงนี้ด้วยนะครับ เสร็จก็นำเข้ากระเป๋าครับ เมื่อเรานำเข้ากระเป๋ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเกิดเราจำได้นะครับ ว่า กระเป๋าเรามีเงินอยู่เท่าไหร่เราก็ตรวจสอบนะครับ แล้วก็กดตรงที่เข้าใจแล้วครับ กดลงไปเลย ทุกท่านจะสังเกตว่า จะมี Binance Smart Chain อยู่ตรงนี้ อยู่ตรง 4 ขีดตรงนี้นะครับ ก็กดครับ เห็นไหมครับ จะมีเชนอยู่ เราก็ใช้วิธีการบวกเข้ากระเป๋า กระเป๋าที่ 1 ผมเรียกเข้ามาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเรียกกระเป๋าที่ 2 เข้ามาให้ดูครับ กดเข้าไปตรงนี้ แล้วก็นำเข้ากระเป๋าสตางค์ใช้วิธีการเดียวกันครับ
คีย์ส่วนตัวแล้วก็ผมก็ไปนำคีย์ส่วนตัวมา จากกระเป๋าที่2นะครับ ไปนำคีย์กระเป๋าส่วนตัวมาจากกระเป๋าที่2
กดติ๊กฉันเข้าใจนำเข้ากระเป๋า กระเป๋าก็มาแล้วครับ กระเป๋าที่2โอเครอแป๊บนึงเห็นไหมครับ ตัวเลขจะต่างกันครับ แล้วเราก็ลองกดไปดูตรงที่4ขีดนี้ดู เห็นไหมครับ คราวนี้เราก็จะมี2กระเป๋าละนะครับแต่เมื่อกี้ผมลืมเปลี่ยนชื่อ ถ้าเกิดลืมเปลี่ยนชื่อให้เรามาตรงนี้ครับ รายละเอียดกระเป๋าที่2เราก็เปลี่ยนชื่อ
GPT-2
2ยืนยันพวกเข้าไป นี่นะครับ ทีนี้เราก็เข้าไปเช็คดูเห็นไหมครับ ขึ้นแบบนี้ละ นะครับ จะเห็นเลขข้างหลังนะครับ ที่แตกต่างกันก็คือ E46 กับ 766 นะครับ ตอนนี้เราอยู่ในกระเป๋าเลข 766 ทีนี้ก็จะไปเข้าขั้นตอนนะครับ ที่เราจะเรียก การใช้งานของตัว DApp นะครับของ ตัว GPT นะครับในหน้าแอป ซึ่งพอเราเข้ามาในตัว TP นะครับ ตรงนี้เราจะเรียกว่าเป็นหน้ากระเป๋าหน้า Wallet เพราะฉะนั้นเนี่ยในหน้าใช้งานต่างๆ เราต้องไปใช้งานจากหน้าของแอปของ GPT เราต้องไปเอาลิงก์นำเข้ากระเป๋ามา จะโพสต์อยู่ในกลุ่มนะครับสำหรับคนที่ทำธุรกิจ GPT Coin ลิงก์ตัวนี้นะครับ เป็นลิงก์ตัวนี้เราก็ไปคัดลอกมาเลย สอบถามจากผู้แนะนำของท่านได้ เราก็ไปตรงนี้ครับ เบราว์เซอร์ จากหน้าแรกเนี่ยกดไปเลยเบราว์เซอร์เราก็วาง เราก็กดตรงลิงก์สีน้ำเงินนี้เลย กดเข้าใจแล้ว หลังจากนั้นเขาจะนำเข้ากระเป๋าครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ เมื่อนำเข้ากระเป๋ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้รอแป๊บหนึ่ง ให้รอสัญญาณที่จะขึ้นตรงนี้ครับ เลขกระเป๋า เลขกระเป๋าที่เรา เมื่อกี้ที่เราลิงก์กระเป๋าไว้ ก็เราก็ทำการ connect เลยครับ connect กระเป๋า หลังจากที่ลิงก์กระเป๋าหลังจากที่เลขกระเป๋าขึ้นมา เราก็กดปุ่มยืนยันอีกทีครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็ใส่ รหัสผ่าน สำหรับเครื่องโทรศัพท์ท่านไหนนะครับที่มีสแกนลายนิ้วนะครับก็ให้ติ๊กสแกนลายนิ้วไว้ด้วย2ชั้นเลยนะครับแล้วหลังจากนั้นเราก็กดยืนยันเพราะว่าเรากดสแกนลายนิ้วไว้นะครับเผื่อครั้งต่อไปโอเค ทีนี้เราก็สามารถที่จะเปิดกระเป๋า GTP Coin บนกระเป๋าโทเค็นได้แล้วเสร็จเรียบร้อยนะครับนี่นะครับเราก็จะมีในส่วนของ Market เดิมนะครับแล้วก็มีในส่วนของ แพ็กเกจนะครับแพ็กเกจตรงนี้นะครับ นะครับส่วนในส่วนของ Wallet ซึ่งอยู่ในแอปของ GPT Coin เราก็จะต้องเข้าไปดูหน้าแรกนะครับตรงนั้นจะทำการโอน เหรียญอะไรต่างๆนะครับไปยัง Bitkub นะครับเพื่อแลกเป็นเงินบาท ก็จะต้องทำที่ในส่วนของหน้าแรกแต่อันนี้ผมอยู่ในกระเป๋าที่2นะครับถ้าเกิดต้องการเปลี่ยนเราก็จะต้องไปตรงนี้ครับ ไปตรงนี้ก่อนนะ เราก็ติ๊กปุ๊บเราก็กดออกนะครับกดออกก่อน ไม่งั้นมันจะเข้าซ้ำกระเป๋าเดิมถ้าเกิดเราเปลี่ยนกระเป๋านะครับจากกระเป๋าใบที่2ไปกระเป๋าใบที่1เราก็ต้องกดล็อกเอาท์ก่อน เมื่อกดล็อกเอาท์เสร็จแล้วนะครับจะสังเกตดูว่าเลขกระเป๋าตรงนี้จะเป็นเลขกระเป๋าเดิมอยู่ถ้าเกิดเรา connect มันก็จะกลายเป็นเลขกระเป๋าเดิมเพราะฉะนั้น เราก็ต้องไปเปลี่ยนก่อนครับ ไปเปลี่ยนจากหน้าแรกครับเราก็ไปเปลี่ยนตรงนี้ครับ เปลี่ยนนี่ตอนนี้เราเข้ากระเป๋าที่2อยู่เราก็ไปเปลี่ยนครับกดเข้าไปปุ๊บ เราก็ไปเปลี่ยนตรงนี้ครับ จิ้มไปเลยครับตรงนี้จะสังเกตดูว่ามันติ๊กถูกอยู่ที่กระเป๋าที่2เราก็เปลี่ยนมาเป็นกระเป๋าที่1ครับ กระเป๋าที่1เปลี่ยนละสังเกตได้จากตรงนี้ครับนี่ ที่เราตั้งชื่อไว้นะครับถ้าเราตั้งชื่อมันจะขึ้นชื่อแบบนี้นะครับ เมื่อเปลี่ยนเสร็จแล้วปุ๊บเราก็ไปที่เบราว์เซอร์ เมื่อสักครู่นี้นะครับที่เราเข้าไว้แล้วเนี่ยเขาก็จะทำการบันทึกไว้ให้เราก็กดไปเลย เราก็กดปุ๊บทำตามขั้นตอนแรกเลยครับเลขกระเป๋าของกระเป๋าที่1มาแล้วนะครับ เราก็กด Connect กระเป๋าแล้วก็ยืนยันนะครับ แล้วก็เราก็กดลายมืออีกทีนึง เห็นไหมครับถ้าเกิดว่าเครื่องของท่านไหนเนี่ยใช้สแกนลายนิ้วมือจะง่ายเลยครับนี่คือกระเป๋าที่1รู้ได้ไงครับเมื่อกี้กระเป๋าที่2เนี่ย ทีมนะครับมี4 4แต่เนี้ยมี4กับ12โอเคนะครับ ก็จบในขั้นตอนนำเข้ากระเป๋านะครับถ้าเกิดท่านไหนที่มีหลายๆกระเป๋า ก็สามารถเข้าไปเช็คดูได้นะครับจากหน้าแรกนะครับเมื่อเรานำเข้ากระเป๋าเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับในหน้าแรก นี่มันจะอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการนำเข้าอีก 4 กระเป๋า เพราะผมมี 4 กระเป๋าด้วยกัน โอเคครับผมสำหรับวันนี้นะครับ วิธีการใช้ TP Pocket และนำเข้ากระเป๋า GTP Coin นะครับ ก็เสร็จสิ้น